เราจะมาทัวร์บ่อนรกนั่นเองครับ
ไม่มีใครเก็บเจ็ดเราเนี่ยแหละต้องรีวิว
เอาไป สองพันสองร้อย เยนนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อนๆครับนี่เราแวะเลี้ยวขึ้นมาก่อนนะฮะ อันนี้เป็นบ่อย่อยนะครับ ถึงไฮไลท์แล้วนะฮะคุณผู้ชม บ่อนรกที่เราซื้อตั๋วเข้ามาคือบ่อนี่แหละครับผม
โอ้แต่บ่อนี้สีฟ้าสวย
นี่บ่อนรกนะครับผมเขาบอกว่าบ่อเนี่ยเกิดจากการที่ภูเขาไฟระเบิดนะครับ มาเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนนะครับผม เออเขาก็ทำทางเดินขึ้นมานะฮะ มันก็ได้อารมณ์อยู่นะครับ เพราะเราจะได้เห็นบ่อหลากหลายมุมแบบนี้
สวัสดีค่ะ เจแปนมาเสะมาแล้
มาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนกันเย้คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆนะฮะมาหนึ่งในสามเมืองออนเซ็นที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นนั่นคือเมือง
ว เบปู
เบปป
เบปุ
ตอนนี้เรากำลังขับรถมาจะถึงแล้วนะครับผมเมืองเบปปุนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันเพราะว่าเราจะมาทัวร์บ่อนรกนั่นเองครับ
บ่อนรกฟังดูน่ากลัวมาก
เออเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมนะครับ
ครับผม
นี่ครับผมไม่ต้องพูดมากครับผมตอนนี้เราถึงทันทีเลยนะฮะตัดมาด้วยความรวดเร็วนะครับและนี่คือโซนทัวร์บ่อนรกนะฮะหรือภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าจิโกคุเมกุรินั่นเองนะครับ
ชิโกกุนี่คือนรก
เขาบอกว่าภาษาอังกฤษนี่ใช้ชื่อว่า Hell's Tour เลยนะครับที่นี่มีที่จอดรถเยอะมากครับเพื่อนๆเรามากันเช้าตรู่นะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดีกว่าว่าซื้อตั๋วยังไงนะครับแต่นี่เรามาขนาดเก้าโมงนี่มีรถทัวร์มาสองคันแล้วนะตั๋วจะมีสองแบบนะฮะก็คือแบบให้เลือกบ่อเดียวก็คือบ่อไฮไลท์ก็คืออุมิจิโกคุนี่ตามชื่อเลยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นบ่อนรกนะฮะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบเยนนะครับต่อคนนะฮะจ่ายด้วยเงินสดอย่างเดียวส่วนถ้าเกิดใครเลือกเจ็ดบ่อเนี่ย สองพันสองร้อย เยนนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็มีแบบบางบ่อบางโซนต้องเดินสามกิโลวันนี้เราไม่น่าจะเก็บขนาดนั้นนะครับ
เพราะเราต้องไปที่อื่นต่อ
เราดูรีวิวมาแล้วไม่มีใครเก็บเจ็ดครับตามเขาครับ
เฮ้ยไม่มีใครเก็บเจ็ดเราเนี่ยแหละต้องรีวิว
เอาไปไปเปลี่ยนตัว
ทันแล้วไงเพราะว่าเราจองเรือไว้
นี่มันมีไกด์ด้วยนะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเราไปทัวร์บ่อนรกกันดีกว่าอุมิจิโกคุ เราเข้ามาจากด้านล่างตรงนี้นะครับเดินตรงไปตามทางนะฮะเดี๋ยวก็เจอบ่อแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีบ่อแดงบ่อบัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะอย่างนี้สี่ร้อยห้าสิบบ่อเดียวก็คือได้หลายบ่ออยู่นะเอออ๋ออันนี้บ่อบัวปกตินะครับ เฮ้ยตรงนี้ก็มีป้ายด้วยนะสวยดีนะครับตรงนี้ โห <laughs> แต่ว่าแค่บ่อนี้ก็สวยแล้วนะมันดูแบบเขาจัดสวนสวยมากเลย ธรรมชาติมากๆเลยนะฮะที่จริงด้านซ้ายมือข้างบนเนี่ยมันก็มีบ่ออื่นด้วยนะเชฟมี่
เราก็ต้องตามทางไป
อ่าโอเคได้ครับ
ที่เขาให้มาเขาก็บอกไว้แล้ว
ใช่แต่มันมีแยกซ้ายนี่ไงไปได้ไปอีกบ่อหนึ่งก็คือเราจะตรงไปบ่อนรกเลยก็ได้หรือเราจะ
ในแผนที่ ใช่
warm up ที่บ่อด้านบนก่อนก็ได้เพื่อนๆครับนี่เราแวะเลี้ยวขึ้นมาก่อนนะฮะอันนี้เป็นบ่อย่อยนะครับอันนี้คือบ่อแดง ถ้าถามว่าแดงยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่มันเขียนป้ายอยู่นะฮะ บ่อสีแดง
อากะอิเคะ
โอ้โห เห็นไหมฮะ เฮ้ย มันแดงมากเลยนะเนี่ย
นรกจริงๆ
โหสุดยอด เฮ้ย แต่นี่ไม่ใช่บ่อนรก บ่อนรกมันอยู่ข้างใน <laughs> แต่อันนี้แต่ว่าสีมันเหมือนนรกกว่านะฮะ
อันนี้ก็นรกแล้ว นรกน้อย
เออ โอ้โห สุด
นี่เขาใส่สีลงไปปะเนี่ย
นั่นน่ะดิ มันดูแบบแดงจริงจังอ่ะ เฮ้ย บ่อนี้มีชื่อว่าอากะอิเคะนะครับผม ก็ตามชื่อเลยนะฮะ อากะนี่คือสีแดงนะครับ โอ้โห
อย่าไปใกล้ๆมากนะเขาบอก
สุดยอด มันเหมือนน้ำเดือดจนแบบ เออเนี่ย มันมีน้ำกระเด็นออกมาจากหินอันนี้ครับ มันน่าจะร้อนมากเลย มันพุ่งออกมาครับ แต่ข้างๆก็มีน้ำตกนะฮะ อันนั้นน่าจะไม่ใช่น้ำอุ่นนั่นนะ เฮ้ย มันก็อยู่รวมกันได้นะเนี่ย เขาเตือนเลยนะฮะว่า เอ่อ ระวังนะฮะ น้ำร้อนนะครับผม เขาบอกว่าอาจจะโดนลวกได้นะครับ อย่าเอามือหรือเท้าเข้าไปนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะให้เชฟโยนเหรียญกัน โอ้โห มันเดือดเลยครับ
โอ้ยควัน
โอ้โห สุดยอดร้อนมากอะ
ขอให้
เชฟอย่าขอพรนาน
รวยรวยรวย
อย่าขอพรนานร้อน <laughs> เดี๋ยวมันเดือดใส่
ลงไปแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ อธิษฐานขอให้ทุกคนเฮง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 ด้วยนะครับ
แห้ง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 
โอเค นี่นี่นี่โอเค บ่อบัวครับ เฮ้ย มันมีควันพุ่งด้วย เพื่อนๆ มันมีควันขึ้นมาจากตรงนี้ด้วยครับ ว้าว นี่ข้างๆเป็นบ่อน้ำปกตินะ แต่ตรงนี้นี่คือ
บ่อบัว
ควันพุ่งอ่ะ โอ้โห เฮ้ย Amazing ที่นี่มันร้อนจัดเลยนะ บอกเลย <laughs> นะ
ไม่ใช่แค่อากาศตอนนี้ก็คือพื้นร้อนมาก
นี่เหงื่อแตกแล้วเนี่ย ป่าครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านหลังกันฮะ บ่อนรกนะฮะ แต่เราต้องเดินผ่านแกลเลอรี่อยู่ชั้นสองนะครับ แล้วมันจะมี shop อยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ เราเดินทะลุไปกันนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น shop ขายของนะครับ นี่ จะขายของ Product นี่เกี่ยวกับที่นี่ด้วยนะฮะ เป็นตัว นะเขาเรียกว่าอะไรอะอสูร
ยักษ์ยักษ์เขาเรียกว่ายักษ์ภาษาญี่ปุ่น
ยมทูตยักษ์ ยักษ์อยู่ในนรกใช่ไหม
อืม
โอนิใช่ไหมโอนิเออ
โอนิเออทำไมเขาต้องให้ยักษ์เป็นตัวร้าย
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ตามออนเซ็นต่างๆ ก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ยี่ห้อม้านะฮะ บายุนี่คือน้ำมันม้านะฮะอืม
ใช่น้ำมันม้าก็จะเอามาทำผลิตภัณฑ์หลายอย่างมาก
อืม
สมัยก่อนเริ่มรู้จักน้ำมันม้า
อืม
แชมพูม้าพลังม้าก็คือแบบทำให้ผมมันยาวเร็ว
ครับ อืม
เฮ้ยมันได้ผลจริงๆผมยาวเร็วมาก
ดีมาก
ดีป่ะเราเอาไปตั้งไว้ที่บ้านเรา
อ่า เอาไว้ดูว่าจุดไหนเรียกว่าอะไรใช่ไหม
ดูดีมากเลย ใช่แล้วเราสามารถเอาเท้าลงไปเหยียบได้ไหม
<chuckles> มันก็สกัดจุดให้ นี่นะครับผม แล้วก็จะมีพวกผง
ผงออนเซ็น
ออนเซ็นนะฮะ ของเบปปุนะฮะ
แล้วผงออนเซ็นอ่ะเขาบางบางอันเขาก็ใส่แบบพวกยาคลายกล้ามเนื้อ
อืม
อันนี้ดีมากเลยถ้าเกิดใครมาญี่ปุ่นลองนะคะถ้าเกิดในห้องพักมีอ่างอาบน้ำให้แช่ลองซื้อไปแช่ดู
อืม อะฮะ recommend เลย ถึงไฮไลท์แล้วนะฮะคุณผู้ชม บ่อนรกที่เราซื้อตั๋วเข้ามาคือบ่อนี่แหละครับผม
โอ้แต่บ่อนี้สีฟ้าสวย
นี่เป็นไงฮะ บ่อนรกสีฟ้า
อันนี้ดูไม่น่าจะเป็นนรกเลยนะ
มันเหมือนกับสวงสวรรค์ใช่ไหม
เออ
ดูดีนะ โห แล้วดูแบบ background มันเป็นแบบฉากของต้นไม้อะฮะ ทำให้มันสวยมากนะเออ เลิศเลยอะ นี่เหมือนเขาต้มไข่อยู่ข้างในด้วยนะครับผม <laughs> เพราะว่าพวกบ่อออนเซ็นเนี่ยเขานิยมมาต้มไข่กันนะเขาบอกกินแล้วอายุจะยืนนะครับ นี่เพราะว่าเหมือนกับนะมันได้กลิ่นของกำมะถันในไข่ด้วยเขาบอกแร่ธาตุมันเยอะนะครับบ่อแบบนี้
ปกติแล้วเวลาที่มาตรงที่มันเป็นบ่อออนเซ็นแบบที่มีควันแบบนี้นะคะ จะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่เป็นกลิ่นจากกำมะถัน
อือฮึ ครับ
แต่แอบบอกว่าที่เนี่ยกลิ่นมันไม่เหม็นเท่าที่คุซัตสึออนเซ็น
คุณรู้สึกเหมือนเหม็นสุดแล้วอ่ะเออ
คุซัตสึเหม็นมากเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยมีแบบอะไรเน่าๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ที่นี่คือแบบมันไม่ค่อยเหม็นนะ
ครับ เออ ใช่
อืม
กลิ่นมันโอเคมาก
กลิ่นพอทนไหวใช่
<laughs> เบาๆเบาๆนะฮะเรามาดูมุมนี้กันบ้างนะครับผมต้องบอกเลยว่านี่คือบ่อนรกนะครับผมเขาบอกว่าบ่อเนี่ยเกิดจากการที่ภูเขาไฟระเบิดนะครับมาเมื่อ
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนนะครับผม ทำให้เกิดมาเป็นบ่อนรกแห่งนี้นั่นเองนะฮะนานมากแล้วนะครับ เนี่ยโอ้โห มันแอบดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเพราะมันมีแบบตามรูอะไรเงี้ยที่แบบมันเดือดปุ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 ดอยู่เลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าสีเนี่ยมันเป็นสีฟ้าแบบโคบอลต์ เหมือนกับสีน้ำทะเลนะครับ เออแต่ว่าพอดูสีน้ำแล้วมันดูเหมือนไม่ใช่บ่อนรกเลยอะบ่อเมื่อกี้ดูเหมือนกว่า อ๋อบ่อนี้นะครับเขาบอกแต่ละฤดูนะครับ feel ก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตอนนี้หน้าร้อนใช่ไหมต้นไม้ก็จะเขียวนะครับหน้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะเหลืองๆแดงๆหน้าซากุระเขาบอกมันจะมีต้นซากุระหรือต้นบ๊วยด้วยนะครับ
อืม
มันจะทำให้แบบมาเที่ยวที่นี่ได้หลายบรรยากาศแล้วก็หน้าหนาวเขาบอกมีโอกาสที่หิมะตกด้วย
จริงเหรอที่นี่ยังโตอีกเหรอ
เออเมื่อกี้เห็นใบโบชัวเออเขาบอก
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ฤดูสี่วิวนะครับที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุด ไฮไลท์เลยนะครับก็ข้างๆบ่อนรกนี่นะฮะนี่มีเสาโทริอิอยู่สามเสาด้วยนะครับอ่ะเราลอดหน่อย
ยอด
เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ โอเค อ่ะเข้าไปอีกเสาหนึ่งนะครับครบถ้วนนะครับ บ่อนี้เราสามารถเดินได้รอบเลยนะฮะนี่ขึ้นมาด้านบนนะครับผมโอ้โห ยิ่งเห็นว่ามันสีฟ้ามากเห็นน้ำชัดมากนะฮะตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะทำให้เราได้เห็นบ่อชัดๆในมุมสูงกันบ้างนะครับเออเขาก็ทำทางเดินขึ้นมานะฮะมันก็ได้อารมณ์อยู่นะครับเพราะเราจะได้เห็นบ่อหลากหลายมุมแบบนี้แต่ที่แน่คือบางจุดเนี่ยมันจะมีน้ำกระเด็นมาหน่อยๆด้วยนะฮะเมื่อกี้แอบ กระเด็นเปียกมานิดนึงแต่ว่าน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีกลิ่นอย่างที่เอ็มบอกเลยนะสุดยอดเลยครับ เออชั้นสองจะเป็นแกลเลอรี่นะครับด้านในนะฮะแต่ว่าตรงระเบียงด้านนอกเนี่ยก็คือสามารถที่จะชมบ่อนรกจากด้านบนได้เฮ้ยมุมนี้สวยอยู่ เลิศเลยนะฮะเนี่ย คิดดูว่าถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วถ้าเกิดลมแรงๆพัดใบไม้สีส้มๆเหลืองๆปลิว แล้วก็ตัดกับสีน้ำสีฟ้าเนี่ยน่าจะสวยอยู่นะฮะเออ ถ้ามีโอกาสก็แนะนำนะครับช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอากาศก็เย็นๆด้วยไม่ได้ร้อนแบบนี้นะครับร้อนมากครับเราเลยหนีเข้ามาดูของกันต่อนะฮะ souvenir อันนี้มันม่อนม่อนจินี่นะม่อนจิจิ
มอนจีจี้
นั่นไงเชฟตาดีเหลือเกินอันนี้เป็นมะนาวที่เรากินอุด้ง
แปดร้อยแปดสิบ อ๋อคาโบสึ
ที่เป็นของดีของจังหวัดโออิตะนะฮะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ไปซื้อเป็นของฝากได้เลยนะเนี่ย
อืม ใช่น่ารักมากสาวก magnet ของเราครับนี่ magnet เพียบ
เอาจัดไป oita
นี่มีนี่นี่มีของที่นี่ด้วย
ที่นี่มีลิงเหรอ
อูมิจิโกกุ นี่อันนี้อ๋อนี่ก็มีนี่ไงต้มไข่นี่อันนี้สวย
อ๋อ อ๋อ
นี่เขามีของขายที่เป็นแบบของที่นี่เยอะมากเลยนะฮะนี่แม้แต่สมุดโน้ตอะไรเงี้ยนะครับ มีหมูทองด้วยนะฮะนี่และแม้แต่หมี หมียังเป็นโอนิหรือว่าเป็นยักษ์นั่นเองนะครับ เฮ้ยน่ารักเหอะอันนี้ เจอของน่ารักนะฮะนี่พวงกุญแจยักษ์นี่น่ารักเหอะ แถมมีสองสีด้วย มีสีแดงด้วยนะครับโอ้โหคาวาอี้มากเราได้ magnet พอดีเลยฮะเพื่อนๆนี่ของจังหวัด oita เลยแล้วก็มีเขียนว่าเบปปุกับยูฟูอิน เป็นสองเมืองที่เราไปพอดีเลยนะครับผมโอ้โห เรียกว่าคุ้มฮะอันนี้จะได้ซื้อทีเดียวจบนะฮะเพราะนั้นตอนที่จากไปยูฟูอินไม่ได้ซื้อ magnet มาเพราะมันไม่มีสวยๆนะครับ นี่ก็เลยจัดอันนี้เลยทีเดียวจบครับ
อืม
<laughs> นี่เราเดินมาต่อนะฮะอ้าวอะไรเอ่ย
นี่ไง Rose Garden
กำลังจะพูดอยู่
แต่มันไม่มีดอกไม้เลยอ่ะ
โหแต่ว่า ยังไม่ใช่หน้าร้อนเต็มตัวตอนที่เรามาไงต้นไม้ดอกไม้ยังไม่บานเขาเลยเอารถมาขวาง
อ๋อ บานนิดหน่อย
ยังไม่ให้เข้า
ให้รู้ว่ายังไม่มีนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่มันทานุกินี่
ทานุกิน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ถ้าเกิด ย้อนกลับไปในยุคสมัยเรายังเด็ก เกมโกเอมอนฮะมีใครรู้จักไหม
ทานุกิทำไมตัวนี้มันดูน่ากลัว
แล้วแล้วเวลาเราผ่านด่านเนี่ยมันจะมีตัวทานุกิแบบนี้ให้เราตีพอตีมันแตกเสร็จแล้วก็จะมีเหรียญออกมาให้เรา
อ่า
<laughs> ใช่เลยแบบนี้แหละ
นั่นคืออะไร เดี๋ยวกลับไปที่เดิม
อ๋อคือมันเป็นทางมาดูแบบ Rose Garden ที่ยังไม่เปิดเพราะมันยังไม่บาน
จบกัน
โอเคเดินออกไปกันดีกว่าครับ
ถ้าใครอยากเห็นบ่อหลายๆบ่อ
อืม
ก็คือต้องไปซื้ออีกอันหนึ่งที่เป็นเจ็ดบ่อ
อืม เจ็ดบ่อเดินมาครึ่งวันแล้วฮะ <laughs>
เดินไปสองสามชั่วโมงเขาบอก
แต่ถ้าเกิดใครพักอยู่เบปปุหลายวันก็แนะนำนะเพราะว่าแต่ละบ่อมันน่าจะวิวไม่เหมือนกันนะ
ถ้ามีเวลาก็โอเคอยู่นะ
เออ ใช่นะครับ
อืม มันก็ดูแปลกดีแบบอยู่ดีก็มีควันน้ำร้อนๆเหม็นๆ
ถูก
เออเขาบอกว่ายิ่งเหม็นยิ่งดีนะ แร่ธาตุมันแรง
อ้าวงั้นครูซัตสึก็ดีสุดแล้ว
ก็มีคนบอกอยู่เหมือนกัน
โอ้โห เหม็นมากเหม็นแบบสุดๆอ่ะ
ยิ่งแช่ยิ่งสุขภาพดีผิวพรรณดีอะไรอย่างเงี้ยอายุยืน
เออแต่ที่ครูซัตสึ แช่ลงไปนี่คือผิวมันย่องเลย
มันมันแบบมันไม่ได้มันย่องนะมันเหมือนแบบ
จำได้
มันผิวมันดีอ่ะ ผิวมันนุ่มอ่ะ
<laughs> นุ่มชุ่มชื้น
เออหรือว่ามันต้มจนเปื่อย <laughs> อารมณ์แบบนั้น
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ เราจะเราไม่รู้สึกอะไรแล้วผิวด้านชานะฮะ
<laughs> เออ
แต่หน้าร้อนเวลาแช่ออนเซ็นก็ระวังนิดนึงนะฮะพยายามอย่าแช่นานนะครับ
ใช่แล้ว
มันวูบได้นะฮะ
ถูกต้อง
อากาศร้อนๆนะครับ
ไม่ต้องหน้าร้อนก็คือแช่ออนเซ็นอ่ะ บางคนมันแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
ร่างกายเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เฮ้ยนี่ไง
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วนี่นะครับก็จะเป็นบ่อแช่เท้าตรงโซนนี้นะครับก็สามารถมาแช่ได้นะครับ
ร้อนไหมนะ
นะร้อนไหมเหรอต้องร้อนสินี่มันบ่อออนเซ็นนะบ่อออนเซ็นมันต้องร้อนหน่อยนะฮะนี่ทุกคนก็มาแช่กันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเวลาเดินเยอะๆนะฮะเวลาแช่พวกนี้ก็จะผ่อนคลายดีนะครับนี่นะฮะช่วงนี้ได้รับความนิยมจาก <laughs> นักท่องเที่ยวมากเลยนะฮะเออแล้วก็ชาวญี่ปุ่นเขาก็จะชอบแช่เหมือนกันนะเพราะเวลาเดินมาเหนื่อยๆนะครับ
มันก็แบบสบายเท้าดีนะคะ
ใช่
อืม
โอเคไปเดินออกกันครับผมเอาละครับมาดูคาเฟ่ข้างหน้ากันดีกว่ามีขายไข่ต้มด้วยออนเซ็นทามาโกะนะครับผมโอ้โหแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มมีพุดดิ้ง
ไอศครีม เบียร์
เอ้ยโอโอเคไปหาอะไรเย็นๆกินดีกว่านะนี่แล้วตรงนี้เป็นที่นั่งแบบเคาน์เตอร์นั่งดูสวนเซนนะครับนั่งชมวิวไปกินเครื่องดื่มเย็นๆไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับดูได้บรรยากาศเมืองออนเซ็นมากเพราะว่ามีเป็นควันพุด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 เลยทีเดียวนะครับก็คือมัทฉะลาเต้นี่ธรรมดาแต่อันนี้ครับผมเมืองออนเซ็นอยู่ที่ไหน
ต้องมีพุดดิ้ง
ต้องมีพุดดิ้งอยู่ที่นั่นนี่อันนี้เป็นพุดดิ้งของออนเซ็นของที่เบปปุนะครับ
เหมือนแบบเวลาเราแช่ออนเซ็นเสร็จเขาบอกว่าต้องดื่มนมใช่ไหม หรือว่าดื่มโยเกิร์ตอะไรเงี้ย
อืม
มันจะทำให้แบบว่าสดชื่น
ครับ แต่เท่าที่เราไปเมืองออนเซ็นมานะฮะก็จะมีพุดดิ้งใช่ไหมเมืองออนเซ็นก็จะมี
มีไข่ต้ม
ไข่ต้มมีมันจูแต่ว่าไข่ต้มเนี่ยมีบางที่แต่จากว่ามันจูกับพุดดิ้งเหมือนมีทุกที่เลยที่เป็นเมืองออนเซ็นนะฮะ
<laughs> มันจู อ่า เออ จริงๆพุดดิ้งมันก็ทำไม่ยาก แต่ว่าอร่อยอร่อยก็คือจะหายากอยู่เหมือนกัน
แล้วมันก็ใช้ไข่เหมือนกันเนี่ย เอออ่ะมาลองชิมหน่อย
เรามากินกันเลยนะครับ อันนี้มันดูแบบสีมันจะไม่ได้เข้มมากนะคะ
เขาให้มาน้อยนะ
น่าจะไม่ค่อยขมเท่าไหร่ในความรู้สึกเอฟ
ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรคาราเมล
คาราเมลน้ำตาลไหม้ข้างล่างเฮ้ยแต่ก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
น้ำตาลไหมนะอืม เป็นไงครับ
ขมอยู่
เขาก็เลยใส่มาน้อยมันอาจจะขมมากก็ได้นะครับเชฟ
อืม แต่พอตัดแล้วมันไม่น้อยนะ
อ๋อเออฮะมันอยู่ข้างในป่ะเอ้ยมันซ่อนอยู่
อร่อยดี ใครที่ไม่ชอบหวานมาก โอเคเลยนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าตัวตัวเนื้อไข่อะมันไม่ได้แบบนุ่มมาก
ครับ
แบ่งกันสองคน
<laughs> โอเคนะครับผมทริปต่อไปเราจะไปที่จังหวัดมิยาซากิกันนะครับแต่ก่อนจะไปเรามาสรุปว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างสำหรับออนเซ็นนรกนะครับผม
จิโกกุเมกุริ
นี่แต่ถ้าเกิดใครที่มาพักที่นี่ก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดเคยไปแล้วก็มาบรรยายให้เราฟังหน่อยนะฮะ
จริงตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าไม่เคยเห็นควันมันออกมาเยอะขนาดนี้
ครับ
เคยไปตอนที่แบบ
อืม ฮาโกเน่
เออ อันนั้นก็คือแบบตอนที่ไปอ่ะ
ฮาโกเน่
เหมือนเขาปิดไม่ให้เราเข้าไปใกล้ๆมันก็เลยไม่ได้สัมผัสควันใกล้ๆแต่อันเนี้ยแบบพอสัมผัสควันใกล้มากก็รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันก็แปลกดี
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อืมอืมอืม
และบอกเลยมันท้าทายตรงที่เราถ่ายรูปยากมากนะคะ
อืม
เพราะควันมันจะแบบมาทิศทางไหนก็ไม่รู้
ใช่ แล้วบางทีก็ควันเยอะควันน้อยไม่เหมือนกันแล้วแต่ลมด้วยที่มันพัดมานะฮะ
ใช่ ถูกต้องใช่
แต่ว่าเอาจริงๆถ้าเกิดคนเวลาน้อยบ่อนึงก็คือคุ้มค่าอยู่นะเพราะเราได้เห็นทั้งบ่อสีฟ้าบ่อสีแดงนะฮะ
อืม เอออันนี้แบบมันเป็นแบบจากธรรมชาติมันก็แปลกดีอะไรเงี้ย เออเขาไม่ได้ใส่สีนะคะ
อืม
มันเป็นธรรมชาติเลย
เพราะเราไปเมืองอื่นบ่อมันไม่มีสีอะที่นี่มันก็มีสีก็เป็นจุดเด่นนะครับของที่นี่เลยในเมืองออนเซ็นเบปปุนะครับ
อืม ใช่ อืมจังหวัด oita
เดี๋ยวเอาไว้ เออถ้าไว้มีโอกาสนะครับจะกลับมาลองซ้ำอีกสักรอบหนึ่งอยากจะนอนค้างที่เบปปุดูเหมือนกัน
เออ
มีเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นแนะนำแบบพิกัดมาแล้วด้วยแบบว่าเอ้ยต้องโซนนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลาจริงๆนะครับแล้วก็เหมือนกับเชฟเนี่ยได้ของฝากถูกใจด้วยใช่ไหม
อืม เป็นน้องม่อนจิชินะคะ จากจังหวัด oita เพราะว่ามันจะเป็นเนี่ยเขาจะเป็นรูปมะนาวคาโบสุนะคะ
เอ้ย มะนาวมะนาว คาโบสึ
ที่มันเปรี้ยวๆที่เมื่อวันวันก่อนเรากิน
อืม อืม
อะไรนะอุด้ง <laughs> ใช่
อุด้งมะนาว คาโบสึนะครับ
ถูกต้อง
ก็คือมาหาน้องม่อนจิจิที่นี่ได้
เออนี่
เขาเรียกว่าเป็น limited item จังหวัดนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมเบปปุนะครับผมแล้วก็ออนเซ็นบ่อนรกนั่นเอง
บังเอิญมากเลย ใช่แล้วครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งสั่นระฆังนะครับกดด้วยนะครับ
กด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 เลย
ใช่แล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ เจแปนมาเซ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
บาย